ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระศาสดา ท่านอาจารย์พุทธทาสหลวงพ่อปัญญานันทะบุรพาจารย์ทั้งสองท่าน กราบเรียนพระเถรานุเถระที่เคารพและศรัทธาทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาก็จะมาพูดเรื่อง ว่า บุตรธิดาในพระพุทธศาสนานั้น มีอยู่3จำพวกด้วยกัน เมื่อ2 เดือนที่แล้วอาตมา ก็ได้พูดไปแล้วแต่วันนี้นำมาพูดอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่โยมพ่อเพิ่มเอมพันธ์นะครับโยมพ่อของอาตมาเสียชีวิต อาตมาก็เลยนำรูปของท่าน มาวางไว้หน้าพระเพื่อสวดมนต์ให้กับท่านด้วยนะครับ เมื่อ13 ปีที่แล้วโยมพ่อของอาตมาก็ได้จากอาตมาไป นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาพูดว่า อาตมาในฐานะที่เป็นลูกของคุณพ่อ เป็นลูกของโยมพ่อนั้น อาตมา ก็มีความเสียใจเป็นเรื่องธรรมดาการจากไปของโยมพ่อเพราะว่าท่าน โตมานะครับอาตมาโตมากับโยมพ่อโตมากับโยมแม่ ตอนเด็กๆโยมพ่อ นะครับเวลาไปไถนาเมื่อก่อนคนพัทลุงไถนากับวัว นะครับ ไปไถนากับวัวอาตมาก็เดินตามหลังพ่อขี่หลังวัวไป นะครับ ล่องน้ำไปเพราะว่า นากับบ้านเนี่ยมันอยู่ห่างกันหลายกิโลก็ต้องล่องน้ำไปนะครับอาตมาวัวก็ล่องน้ำไปอาตมาก็ขี่หลังวัวโยมพ่อก็จูงวัวไป ชีวิตเป็นอย่างนี้อยู่หลายปีจนอาตมาจบป.6 แล้วก็มาบวชเรียน ก็เป็นเรื่องที่ มันอยู่ในความทรงจำของอาตมาอยู่ตลอดเวลา ก็เราเป็นลูกชาวนานะครับ พ่อแม่ของอาตมาเป็นชาวนาพ่อแม่ของอาตมาเนี่ยเป็น farmer นะครับเป็นชาวนา ทำนานะครับหน้าร้อน ก็ปลูกแตงกวาบ้างนะครับหน้าร้อนก็ปลูกถั่วเขียวบ้างหน้าร้อนก็ปลูกผักกาดบ้าง นะครับปลูกคะน้าแล้วก็เอาไปขาย ก็ได้มาเป็นค่าหนังสือ ค่าอุปกรณ์การเรียนของอาตมานะครับ แล้วก็ของพี่ๆน้องๆองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แบ่งบุตรธิดาไว้เป็น3จำพวกด้วยกันนะครับ หนึ่งก็คืออนุชาตบุตรนะครับอนุชาตบุตรอนุนี่แปลว่าตาม ก็คือบุตรธิดาที่ ดำเนินรอยตามประเพณีนะครับของคุณพ่อคุณแม่ของบรรพบุรุษ อย่างคุณพ่อคุณแม่เป็นชาวนาลูกก็เป็นชาวนาคุณพ่อคุณแม่ เป็นข้าราชการลูกก็เป็นข้าราชการตามคุณพ่อคุณแม่ พ่อแม่ทำโรงสีลูกก็ทำโรงสี พ่อแม่ทำกิจกรรมกิจการอะไรกรีดยางลูกก็กรีดยางตามพ่อแม่ ทำสวนปาล์มก็ทำสวนปาล์มตามพ่อแม่ อย่างอาตมาพ่อแม่เป็นชาวนานะครับ ก็ไม่มีลูกคนไหนที่ว่าทำตามคุณพ่อคุณแม่ช่วยตอนที่ยังเป็นเด็กอยู่ แต่เมื่อย้ายมาเรียนหนังสือที่กรุงเทพนะครับพี่ๆน้องๆของอาตมาทุกคนย้ายมาเรียนหนังสือที่กรุงเทพ มีลูก9คนมาอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย8คนนะครับเพื่อมาเรียนหนังสือ ก็ไม่มีใครมาสืบทอดเจตนารมณ์ของคุณพ่อนะครับทุกคนเรียนหนังสือหมด ก็เรียนจบมหาวิทยาลัยนะครับเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกกันหมด ส่วนบางคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ครอบครัวของอาตมาเพื่อนของอาตมาหลายคนพ่อแม่เป็นชาวนาลูกก็ยังเป็นชาวนา พ่อแม่ก็ ใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดลูกก็ยังใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็คุณธรรม คุณพ่อแม่เป็นอย่างไรคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างไรลูกก็เป็นอย่างนั้น อาตมาก็เลยบอกว่า ลูกที่ตามรอยเท้าของคุณพ่อคุณแม่ นะครับดำเนินชีวิตไม่ว่าจากการดำเนินชีวิตการรักษาศีล การประกอบอาชีพตามคุณพ่อคุณแม่นะครับ เรียกว่ารักษาประเพณีเดิมของคุณพ่อคุณแม่ไว้ของบรรพบุรุษไว้เรียกว่าอนุชาตบุตร ก็คือบุตรธิดาที่ตามประเพณีและวิถีชีวิตของคุณพ่อคุณแม่ไว้ สองก็คือ อธิชาตบุตรนะครับอธิชาตบุตรหรือว่าอภิชาตบุตรเนี่ย บางที่ก็เขียนว่าอภิชาตบุตรบางที่ก็เขียนว่าอธิชาตบุตรอธินี่แปลว่ายิ่งอภินี่แปลว่าใหญ่ ก็อภิชาตะก็คือเกิดมาแล้ว ยิ่งกว่าพ่อแม่นะครับการศึกษา คุณธรรมนะครับการดำเนินชีวิตการประกอบอาชีพ พ่อแม่เป็นชาวนาแต่ลูกนี่เป็นข้าราชการเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนก็มี นะครับเป็นข้าราชการครูก็หลายคนเป็นข้าราชการตำรวจก็มีเป็น นะครับทำงานราชการเป็นข้าราชการกระทรวงมหาดไทยก็มี อาตมาก็มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศก็เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย ไม่ได้ทำนาทำไร่เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ตื่นเช้าขึ้นมาไม่ได้จูงวัวนะออกจากคอก เพื่อไปเลี้ยงวัวจูงวัวออกจากคอกเพื่อไปไถนา ดังนั้นลูกที่มีการศึกษาที่ดีกว่านะครับคุณพ่อคุณแม่ ก็เรียกว่าอธิชาตบุตรหรือว่าอภิชาตบุตร คุณพ่อคุณแม่เรียนคุณพ่ออาตมาเรียนจบป.2 คุณแม่จบป.4 นะครับ แต่ลูก8คนนะครับของจาก9คนเนี่ย ก็เรียนจบมหาวิทยาลัยมีการศึกษา ดังนั้นเรียกว่าอภิชาตบุตรนะครับหรือว่าอธิชาตบุตร มีการศึกษาหน้าที่การงานการ ดำเนินชีวิตนะไม่ได้ลำบากเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ มีการดำเนินชีวิตฐานะทางสังคมฐานะทางการเงิน ก็ดีกว่าคุณพ่อคุณแม่เรียกว่าอธิชาตบุตร ดังนั้นโยมก็ลองพิจารณาดูว่าโยมเป็นอธิชาตบุตรหรือว่าเป็นอนุชาตบุตร ถ้าอนุชาก็คือตามคุณพ่อคุณแม่พ่อแม่ลำบากอย่างไรลูกก็ลำบากอย่างนั้น พ่อแม่มีการศึกษาแค่ไหนลูกก็มีการศึกษาแค่นั้นคุณพ่อคุณแม่ประกอบอาชีพอย่างไร ลูกก็ประกอบอาชีพอย่างนั้นเรียกว่าอนุชาตบุตรแต่ว่า ในทางตรงกันข้ามนะครับนี่สูงกว่าพ่อแม่นะครับไม่ได้ตามอย่างเดียว ไม่ได้รักษาประเพณีแต่ว่าทำให้มันยิ่งขึ้นนะครับ ก็เรียกว่าอธิชาตบุตรมีการศึกษานะครับสามารถอ่าน เขียนภาษาอังกฤษได้สามารถอ่านเขียนภาษาต่างประเทศได้ น้องสาวของอาตมานี่สามารถอ่านเขียนภาษาฝรั่งเศสได้ภาษาอังกฤษได้ อาตมาเองก็มีความรู้ทางด้านภาษาหลายภาษาทั้งที่ว่าพ่อแม่นี่เป็นชาวนา นะครับคนพัทลุง โยมก็อย่าว่าช่วงนี้คนพัทลุงนี่ดังหลายคน กันใจกำเนิดพลอยก็ดังนะครับน้องไม้ก็ดัง นะครับหลายคนก็ดังอาตมาเองก็ดังไม่ใช่ธรรมดาที คนพัทลุงนี่ดังหลายคนนะครับ อย่างกันใจกำเนิดพลอยนี่คุณพ่อประกอบกำเนิดพลอยก็เป็นคนพัทลุง น้องไม้นะครับน้องไม้เอ๊ะไม้ไหน นะครับก็เป็นคนพัทลุงแต่ว่าคนเราเนี่ยต้องดูนะครับว่าคนเรา อย่างคุณพ่อประกอบกำเนิดพลอยเนี่ยคุณพ่อของคุณกันใจเนี่ย ก็ถือว่าเป็นคนที่มีหน้ามีตาในวงการพระเครื่องแล้วก็มีหน้ามีตาใน เป็น ได้ข่าวว่าเป็นข้าราชการด้วยนะครับท่านเป็นข้าราชการ นอกจากเป็นข้าราชการแล้วยังประกอบธุรกิจนะครับแล้วก็เป็นคนที่สร้างเหรียญอาจารย์นำนะครับ สร้างเหรียญอาจารย์นำสร้าง ตะกรุดเขาอ้อนะครับแล้วก็สร้างอะไรหลายสิ่งอย่างหลายหลายอย่าง ที่เกี่ยวกับ พุทธคุณนะครับ ท่านก็ถือว่าเป็นคนพัทลุงดังนั้นคนเราเนี่ย นะครับแต่คุณกันชัยกำเนิดพลอยเนี่ยมีชื่อเสียงมากกว่าคุณพ่อคุณแม่ ที่เป็นคนพัทลุงนี่ก็เรียกว่าอธิชาตบุตรหรือว่าอภิชาตบุตร อย่างอาตมาก็เป็นคนพัทลุงคุณพ่อคุณแม่ทำนา อาตมาก็บอกกับคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่เด็กตัวน้อยๆเลย ตั้งแต่ไม่เรียนจบป.6 นะครับเรียนป.3 ป.4 อาตมาบอกคุณพ่อคุณแม่แล้วว่า อาตมาจะจบด็อกเตอร์ให้คุณพ่อคุณแม่ดูนะครับคุณพ่อคุณแม่บอกว่าเป็นไปไม่ได้ลูกเอ้ย ไอเรามันเป็นลูกชาวบ้านเป็นลูกชาวนาจะเรียนจบด็อกเตอร์ได้อย่างไรอาตมาบอกคุณพ่อคุณแม่คอยดูแล้วกัน ลูกจะเรียนจบด็อกเตอร์ให้แม่ดูนะครับแต่คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อนี่ได้ชื่นชมในความสำเร็จของอาตมาแต่คุณแม่นี่เสียชีวิต อาตมามาอยู่ที่รัสเซียปีที่2นะครับปีที่2ปีที่3ปีที่3เกือบจะ2ปีนะครับคุณแม่ก็เสียชีวิตนะครับปีพุทธศักราช 2542 ว่าอาตมาอยู่ได้ประมาณสัก2 ปีกับ2 เดือนคุณพ่อคุณแม่ก็เสียคุณแม่ก็เสียชีวิตนะครับ ก็ไม่ได้เห็นความสำเร็จของลูกแม่นี่อยากเห็นมากเลยว่าอาตมาเรียนจบด็อกเตอร์ อาตมาเรียนจบไม่เรียนยังเรียนไม่จบปริญญาโทเลย 2-3 เดือนจะจบปริญญาโท จะป้องกันวิทยานิพนธ์ปริญญาโทที่คณะการทูตมหาลัยเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก คุณแม่ก็เสียชีวิตไปก่อนนะครับคุณแม่เสียชีวิตเมื่อวันที่5 ธันวาคมปีพุทธศักราช 2542 ส่วนคุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตเมื่อวันที่ 23 เมษายนปีพุทธศักราช 2555 นะครับคุณแม่เสียชีวิตก่อนพ่อเนี่ยเสียชีวิตมาทีหลังนะครับ นี่เรียกว่าลูกที่มีความสำเร็จมากกว่าคุณพ่อคุณแม่มีการศึกษามากกว่า นะครับมีสถานะทางสังคมสูงกว่า มีคุณธรรมมากกว่าหรือน้อยกว่าอาตมาไม่ทราบนะครับแต่ว่าดูกันทางสถานะทางสังคมการศึกษา เรียกว่าอภิชาตบุตรนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้เสียใจ อาตมาเคยถามคุณพ่อว่าพ่อเสียใจไหมที่ลูกเรียนจบสูงกว่า พ่อบอกโอ้ยพ่อดีใจลูกเรียนจบด็อกเตอร์นะครับเป็นนักเรียนทุนรัฐบาลรัสเซียด้วย โยมพ่อนี่ชอบโม้นะครับเพราะว่าแกนี่เป็นคนจน ชอบโม้เดินไปไหนโม้หมด นะ ว่าลูกหลวงนี่เรียนจบด็อกเตอร์นะเป็นนักเรียนทุนรัฐบาลรัสเซีย มาเรียนตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเป็นนักเรียนทุน ถามว่านักเรียนทุนแปลว่าอะไรแกบอกไม่รู้ ได้ยินแม่พูดได้ฟังว่าลูกหลวงเนี่ยเป็นนักเรียนทุนอาตมาก็ ความภาคภูมิใจของคุณพ่อนะครับแกก็ดีใจ ไปไหนก็โม้ไปด้วยลูกฉันเนี่ยเป็นนักเรียนทุน ลูกฉันเรียนจบการทูตนะลูกฉันเรียนจบปริญญาเอกนะอะไรเงี้ยแต่อาตมาถามว่าปริญญาเอกคืออะไรแกไม่รู้ ก็เป็นเรื่องตลกนะครับขำขัน สำหรับ อาตมาไปโยมพ่อแกบอกลูกหลวงเอ้ย ถึงลูกหลวงจะเรียนจบขนาดไหนลูกก็คือลูกของพ่อ นะครับ ดังนั้นลูกที่เรียนจบสูงกว่าพ่อแม่ มีฐานะทางสังคมสูงกว่าพ่อแม่มีอาชีพสูงกว่าพ่อแม่ เรียกว่าพิชาตบุตร แล้วก็มีอาจจะมีคุณธรรมสูงกว่าพ่อแม่ด้วยนะพ่อแม่บางคนก็กินเหล้า นะครับลูกก็กินเหล้า พ่อแม่สัมมาเลเทเมาลูกก็สัมมาเลเทเมานะครับ ก็แต่ถ้าลูกคนไหนที่ว่าพ่อแม่สัมมาเลเทเมานะครับไม่มีการศึกษาแต่ลูกนี่กลับมีการศึกษาเรียกว่าอธิชาตบุตร เหมือนเรื่องกับอะไรนะวันเฉลิมเรื่องทองเนื้อข้า ทองเนื้อเก้าโยมจำได้ไหม แต่โยมดูทีวีไม่รู้ว่าช่องไหนนะสมัยตอนอาตมาเป็นเณรน้อยๆนะครับมีหนังเรื่องทองเนื้อเก้านะครับ นี่เรียกว่าอธิชาตบุตรแต่ว่า มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ อวชาตบุตรก็คือบุตรที่แย่กว่าพ่อแม่ ต่ำกว่าพ่อแม่อวะนี่แปลว่าต่ำ แปลว่าต่ำกว่านะครับอธิอภินี่แปลว่าอธินี่แปลว่ายิ่งอภิแปลว่ายิ่งใหญ่แปลว่าใหญ่ อนุนี่แปลว่าตามแต่ถ้าอวะนี่แปลว่าต่ำ อวชาตบุตรก็คือบุตรที่ต่ำกว่าพ่อแม่ พ่อแม่มีการศึกษา พ่อนี่เรียนจบปริญญา เรียนจบปริญญานะครับ ก็ ลูกไม่เรียนจบเรียนไม่จบนะครับเรียนกี่ปีก็ไม่จบพ่อนี่เรียน 7-8 ปีกว่าจะจบรามมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ อาตมาอย่างพี่ชายของอาตมาเนี่ยมีพี่ชายอยู่คนนึง ไม่รู้ลูกแกเรียนจบปริญญาหรือเปล่านะครับแต่ลูกคนไหนที่ต่ำกว่าพ่อแม่พ่อแม่เรียนจบสูง นะครับมีการศึกษามีหน้าที่การงานนะครับทำงานเป็นหัวหน้าคนนะ คนงานเนี่ยคุมคนเนี่ย200-300 คน แต่ลูกเนี่ยจะเรียนไม่จบก็ได้นะครับสัมมาเลเทเมาเตรไปเตรมาเดี๋ยววันนั้นไปโน่นวันนั้นไปนี่นะครับไม่คิดที่จะพัฒนาตัวเอง ไม่คิดที่จะพัฒนาภาษาอังกฤษไม่คิดที่จะพัฒนาการศึกษานะครับ เรียนให้จบนะครับมีหน้าที่มีการงานมีการศึกษา มีฐานะทางสังคมแต่กลับทำตัวเองให้ตกต่ำลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนอกจากทำให้พ่อแม่ตกต่ำแล้วนะครับตกต่ำกว่าพ่อแม่พ่อแม่ตกต่ำคือเวลาตัวเองตกต่ำเนี่ยมันดึงพ่อแม่ต่ำลงไปด้วย นะครับแล้วก็ มันก็จะดึงชาติตระกูลให้ต่ำลงไปด้วยนะครับ ทีนี้สมมติว่านามตระกูลเหมพันธ์อย่างเงี้ย นะครับพ่อแม่เรียนจบปริญญาโทปริญญาเอกกันทั้งนั้น ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกแต่ลูกนี่สัมมาเลเตเมาเตรไปเตรมา มันก็ดึงนามตระกูลเหมพันธ์ให้ต่ำไปด้วย คนที่ดึงพ่อแม่ให้ต่ำดึงตัวเองให้ต่ำแล้วก็ดึงชาติตระกูลให้ต่ำก็เรียกว่าอวจาตบุตร อวชาตบุตรนะแปลว่าต่ำ บุตรธิดาที่ต่ำกว่าพ่อแม่นอกจากต่ำกว่าพ่อแม่แล้วดึงพ่อแม่ให้ต่ำด้วย ดึงชาติตระกูลให้ต่ำด้วยนะครับ โยมก็ไม่รู้อาตมาก็พูดไปเรื่อย เพราะว่าวันนี้เป็นวันตายของโยมพ่ออาตมาเนี่ยพ่อเพิ่มเหมพันธ์ อาตมาก็เลยพูดเรื่องบุตรไงบุตรมีสามจำพวก อนุชาตบุตรบุตรที่ตาม ประเพณีวัฒนธรรมนะครับวิถีชีวิตตามคุณพ่อคุณแม่ สองอธิชาตบุตรหรือว่าพิชาตบุตรพ่อแม่บุตรที่ยิ่งกว่าหรือว่าดีกว่าคุณพ่อคุณแม่สูงกว่ายิ่งใหญ่กว่าคุณพ่อคุณแม่ มีการศึกษามากกว่าคุณพ่อคุณแม่ยกสถานะตระกูล จากตระกูลที่เป็นชาวบ้านชาวไร่ชาวนายกตระกูลพ่อลูกเป็นผู้พิพากษาเป็นตำรวจเป็นอัยการ เป็นข้าราชการเป็นพ่อค้าจากที่ว่าคนที่แทบจะไม่มีอะไรจะกินไม่มีอะไรจะนุ่งเนี่ย ก็ยกสถานะของตัวเองให้ดีขึ้นด้วยการใช้การศึกษาการพัฒนาตัวเอง เรียนจบมหาวิทยาลัยเรียนจบวิทยาลัยเรียนจบสถาบันการศึกษาทั้งในและต่างประเทศ นี่เรียกว่าอธิชาตบุตรหรือว่าพิชาตบุตร แต่ถ้าบุตรธิดาลูกหลานคนไหนที่ไม่เอาถ่านไม่เอาเรื่องนะครับ ไม่มีน้ำยาไปขายขนมจีนไม่ได้เพราะไม่มีน้ำยา ไปปิ้งปลาก็ไม่ได้เพราะไม่มีถ่านนะไม่เอาถ่าน ก็เรียกว่าวชาตบุตร คือขายขนมจีนก็ไม่ได้ไปปิ้งปลานะครับปลาเผาก็ไม่ได้ ปลาอะไรนะนึ่งอะไร ปลาปิ้งนึ่งเกลือก็ไม่ได้เพราะว่าไม่เอาถ่าน ไม่เอาอะไรเลย วันๆนี่เตร่ไปเตร่มาไม่เคยคิดจะพัฒนาตัวเอง เราไปเรียนเป็นกุ๊กดีไหมเราไปเรียนเป็นตำขนมปังดีไหม เราไป เรียนวิธีนึ่งข้าวดีไหมอะไรเงี้ยหรือว่า พ่อแม่ของเราเป็นช่างเชื่อมอะไรเงี้ยเป็นช่างเหล็กเราไปเรียนเป็นช่างเหล็กแม่ไปเรียนเสริมหน่อยไหมอะไรเงี้ยคือพัฒนาชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น แต่ว่าในทางตรงกันข้ามกลับไม่ทำชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น นะครับนามสกุลก็ต่ำลง ตัวเองก็ต่ำลงพ่อแม่ คนเขาก็จะพูดนะครับไอ้ลูกของคนนั้นลูกคนนี้นะครับ ไม่เคยคิดพัฒนาตัวเองติดยงติดยากินเหล้าสำมะเลเทเมาเที่ยวกลางคืน ติดอบายมุขนะครับติดการพนัน นะครับสูบกัญชากินน้ำท่อมอะไรที่มันเป็นอบายมุขนี่เล่นหมดเลย เสพยาบ้า นี่เรียกว่าวชาตบุตร ก็คือตกต่ำกว่าพ่อแม่ พ่อแม่นี่ไม่เคยเสพยาบ้าเลย นะครับอาตมาเกิดมาไม่รู้ว่ายาบ้าเป็นอย่างไร เกิดมาก็ไม่เคยกินน้ำท่อมเลย ช่วงหลังนี่เป็นเบาหวานด้วยเนี่ยกระทิงแดงก็กินไม่ได้ ลิโพก็กินไม่ได้เอ็มร้อยก็กินไม่ได้เอ็ม150ก็กินไม่ได้ เหล้าก็ไม่เคยกินบุหรี่ก็ไม่เคยสูบเบียร์ก็ไม่เคยกินไม่เคยดื่ม นะครับเที่ยวกลางคืนก็ไม่เคยเที่ยวนะครับ สัมมาเลเทเมานักเลงหญิงไม่มีอะไรเลย ชีวิต แต่บางคนเนี่ยตรงกันข้ามเนี่ยอบายมุขนี่ครบเลย เที่ยวกลางคืนเล่นการพนันติดการ เที่ยวกลางคืนเป็นนักเลงหญิง นะครับเป็นนักเลงการพนัน เสพยาเสพติดนะครับ ที่ไหนมีสวนเสยาไปที่นั่นที่ไหนเพื่อนชวนไปไหนก็ไปที่นั่น คนที่ลูกที่ติดอบายมุขนะครับดำเนินชีวิตแล้วก็ไม่รักษาศีล ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม นะครับแล้วก็พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อดื่มสุราเมรัยเสพยาเสพติด อบายมุขมาครบเลยครับศีลทั้งห้าข้อก็ไม่รักษานี่เรียกว่าอวชาตบุตรก็คือบุตรธิดาที่ต่ำกว่าพ่อแม่ เราจะเป็นแบบนั้นไหม ดังนั้นเราต้อง ใช้ชีวิตแบบอภิชาตบุตรหรือว่าอธิชาตบุตรอธิแปลว่ายิ่งยิ่งกว่าพ่อแม่อภินี่ใหญ่ใหญ่กว่าพ่อแม่อธิชาตบุตรอภิชาตบุตรเถิด อย่าดำเนินชีวิต เหมือนกับก้อนขี้ที่ลอยน้ำ อย่าดำเนินชีวิตตามยถากรรมเนี่ย นะครับ คนเราเนี่ยเวลาดำเนินชีวิตเหมือนกับก้อนขี้ที่ลอยน้ำเนี่ยใครเห็นก็กระยากระแยง ตอนเป็นเด็กเนี่ยมีไปเล่นน้ำด้วยกันเนี่ยรุ่นพี่ก็ขอโทษนะไปถ่ายอุจจาระใต้ต้นน้ำเราก็ว่ายน้ำ เล่นน้ำในคลอง พอเห็นอุจจาระลอยมาตุ๊ป่องตุ๊ป่องเราก็กระโดดหนีแล้วครับ ดังนั้นก็บอกว่าคนโบราณก็บอกเลยได้ใช้ชีวิตตามยถากรรมเหมือนกับก้อนขี้ที่ลอยน้ำมา บุตรธิดาที่ดำเนินชีวิตตามยถากรรมไม่เคยคิดจะพัฒนาตัวเอง นะครับเรียกว่าวาจาตบุตร นะครับเรียนหนังสือก็เรียนแบบครึ่งครึ่งกลางครึ่งครึ่งกลางกลางครึ่งครึ่งกลางกลาง ก้ำก้ำกึ่งกึ่ง เรียนจบมั่งไม่จบมั่งพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เรื่อง พูดภาษารัสเซียก็ไม่ได้เรื่องไปเรียนภาษาจีนก็พูดภาษาจีนไม่รู้เรื่อง อย่าว่าแต่ภาษาจีนภาษารัสเซียภาษาเยอรมันภาษาฝรั่งเศสภาษาอังกฤษเลย ภาษาไทยมันยังคุยไม่รู้เรื่องเลย พูดภาษาไทยนี่ยังบางทีพูดผิด นะครับ จะพูดคำบังเพยสักคำหนึ่งก็พูดผิด จะพูดโวหารอะไรขึ้นมาก็พูดผิดผิดถูกถูก การศึกษาก็ไม่มีอ่านหนังสือก็ผิดผิดถูกถูกกฎหมายก็ไม่รู้ นะครับ การบริหารการจัดการก็ไม่รู้ภาษาต่างประเทศก็ไม่รู้ ไม่มีความรู้อะไรเลย ดำเนินชีวิตตามยถากรรมนะครับดำเนินชีวิตตามกระแสของสังคม เหมือนกับก้อนขี้ที่ลอยน้ำมาจากต้นน้ำใครเห็นก็รังเกียจก็หนีหมดอ่ะเขาโดดหนีหมดอ่ะ นะครับ แล้วถ้าปลาไปกินนะอาตมาไม่กล้าไปตกปลาเป็นเดือนเลยครับ แค่เห็นครั้งเดียวเนี่ยมันก็น่ารังเกียจแล้ว แล้วเราจะดำเนินชีวิตเป็นอวชาตบุตรอภิชาตบุตรหรือว่าอนุชาตบุตรก็คิดกันเอาเอง อย่าทำตัวให้เป็นที่น่ารังเกียจ ของสังคมอย่าทำตัวให้เป็นที่น่ารังเกียจของใครๆคนเราถ้ามีความรู้เนี่ยเรามีความองอาจครับ เขาบอกว่าการศึกษาคือการลงทุน เราต้องพยายามลงทุนด้วยการศึกษาอ่านหนังสือทุกวัน อาตมานี่เรียนจบจนเป็นอาจารย์นะครับ มีตำแหน่งในมหาวิทยาลัยใหญ่โตอาตมาก็ยังอ่านหนังสือทุกวันไม่มีวันไหนที่อาตมาไม่อ่านหนังสือ ต้องพยายามค้นคว้าหาความรู้ นะครับพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาตราบใดที่ยังมีลมหายใจอย่าหยุดการพัฒนาตัวเองนะครับ เพราะว่าชีวิตของคนเราเราสามารถพัฒนาได้ โยมก็เลือกกันเอาเองก็แล้วกัน แล้วก็พิจารณาว่าลูกหลานที่อยู่รอบตัวโยมเนี่ยเป็นแบบไหน เป็นอนุชาตบุตรลูกหลาน บุตรธิดาลูกหลานที่คล้อยตามประเพณีของครอบครัว ไม่ทำให้ดีขึ้นแค่เสมอก็เรียกว่าอนุชาตบุตรแต่ถ้าทำให้ยิ่งกว่าดีกว่าวิเศษกว่านะครับก็เรียกว่าอภิชาตบุตรหรือว่าอธิชาตบุตร ก็คือบุตรธิดาลูกหลานที่ดีกว่ายิ่งกว่าวิเศษกว่าคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเรียกว่าอภิชาตบุตรหรือว่าอธิชาตบุตร สามก็คืออวชาตบุตรก็คือบุตรธิดาลูกหลานที่แย่กว่านะครับไม่พัฒนาตัวเองไม่คิดจะเรียนให้จบ ไม่คิดจะทำโน่นไม่คิดจะทำอะไรวันๆนี่ทำแต่เรื่อง เสื่อมเสียแล้วก็สัมมาเลเตเมาร่อนไปร่อนมาเหมือนกับก้อนขี้ที่ลอยน้ำมา เป็นที่น่ารังเกียจของ ทุกๆคนนะครับเป็นที่น่าเอื่อมราของทุกๆคนเรียกว่าอวชาตบุตร อาตมาใช้คำว่าขี้ขี้ในพจนานุกรมแปลว่าอุจจาระอุจจาระในพจนานุกรมแปลว่าขี้คำเดียวกันนั่นแหละ ก็ให้ญาติโยมทั้งหลายฟังเพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายได้พิจารณาครับ ดูซิว่าลูกของเราเป็นอนุชาตบุตรลูกของเราเป็นอธิชาตบุตรหรือว่าลูกของเราเป็นอวชาตบุตรขอจบการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับในวันนี้วันเสียชีวิตของโยมพ่ออาตมา 23 เมษายน ขอพูดเรื่องบุตร3ประเภทไว้แต่เพียงเท่านี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และคุณงามความดีทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายได้สั่งสมมาทุกภพทุกชาติจงเป็นพลวปัจจัยท่านทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ จงบรรลุมรรคสี่ผลสี่และพระนิพพานหนึ่งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตการอันใกล้นี้เตือนเกิดมาทุกภพทุกชาติไม่เจ็บไม่จนและไม่ประสบกับคำว่าไม่มีขอเจริญพรสปีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวาภิวาทนาสีลิสนิจังวุตาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง